เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้พบกับผมอีกแล้วเกมเดิมเกมดี Lucky Neko เกมที่แล้วเรามาซื้อ free spin แล้วมันแบบเออค่อนข้างที่จะขัดหูขัดตาผมเหลือเกินนะฮะ เพราะว่ามันจ่ายไม่ดีฮะ แต่มีดอกสุดท้ายที่มาช่วยชีวิตเราไว้นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมา ไม่ใช่วันนี้สิคลิปนี้ผมจะมาปั่นสัก กดเอาแล้วกันนะ กดเอา โอเคครับผมไปดูกันแล้วกัน โอเคมา โอ้โห ดอกนี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ห้าร้อย สวยงามฮะ ไหลต่อ ไหลต่อเป็น เอ แล้วแมวจ่ายต่อ โอ้โห คูณสิบ โอ้โห รู้อย่างนี้ปั่นตั้งนานแล้วฮะ รู้อย่างนี้มาอีกแล้วครับผม เต็มจอ มีวาย มีวาย โบไปอีกเต็มจอแล้ว scatter scatter รู้อย่างนี้ผมไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง free game อะ โอ้โห ไหลต่อเป็นสิบครับผม ขอ J แถวสาม J แถวสาม ไม่งั้นก็ scatter ก็ได้สักตัว โอ้โห ไม่มาสักอย่างครับผม โอเค โอ้โห มาดอกแรกก็ big win ไป สองพันเลยฮะ โอเคครับผม ถือว่าใช้สวยงามฮะ ดูดิ รอบนี้ free game เข้ามันจะจ่ายเราเท่าไหร่ฮะ bet ยี่สิบบาท มา มาให้หมด มาให้หมด โอเค จ่ายเป็น J ไปครับผม อื้อหือ โอ้โห มาครับผม โคมไฟนี่มันจะ โอ้โห ดูตัวคูณ มัน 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 มันหายไปไหน ฮัลโหล ตัวคูณมันหายไปไหน โอ้โห สวยครับผม จ่ายมาเป็นพัด ดอกนี้ อือหือ ถ้ามีตัวคูณนะ แต่ตัวคูณมันไม่ออกอะดิรอบเนี้ย ดูดิ ยังคูณสองอยู่เลย โอ้โห เพิ่งจะมา เพิ่งจะมา โอ้โห คูณแปดรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย รอบสุดท้าย โอ้โห จะจ่ายแต่ตัวคูณนะ พอตัวคูณออกแล้วไม่จ่ายเลยนะ โอ้โห ยังเหมือนเดิมนะ เกลือเหมือนเดิมนะ สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาท โอ้โห โอเค ไหลไปลูก สวย ไหลอีกปะ ไหลอีกครับผม อื้อหือ ได้เรื่อง ได้เรื่องแล้ว เอมาสวยงามครับผม คูณสองมาดิ คูณสองมาดี โอเค ไหลต่อ อื้อหือ scatter เข้าอีกแล้ว ถามจริง ถามจริง โอ้โห สวยงามครับผม จังหวะนี้มาแบบสวยๆเลย สวยๆเลย สวยๆเลยฮะ มาดูกันใน free game รอบแก้มือนะฮะ อันนี้รอบแก้มือนะ เข้าแล้วเข้าอีกว่ะ free game โอเคครับผม จ่ายเป็นซูชิมา จ่ายเป็นซูชิมาแล้วก็จบหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ คูณสี่ไป โอเค คูณสิบ โอเค ว้าว โอเค จ่ายมาแล้วผมมี วาย มาเชื่อมนะ แล้ว A แถวรอจะทุยมาทุยอะไรวะนะ อะไรของผมครับเนี่ย ลิ้นพันกันหมดแล้วฮะ ลิ้นพันกันหมดแล้ว เฮ้ย ฟรีในฟรีนะเนี่ย ฟรีในฟรีนะเนี่ย ว่าไป ว่าไป สวยงามฮะ ยัง ยัง ยังได้ลุ้น ยังได้ลุ้นสามช่องนำโชคหรือเปล่า สามช่องนำโชคหรือเปล่า อือหือ ถ้าเข้าฟรีในฟรีนะ เพราะตอนนี้เราคูณสิบสองแล้วไง เข้าฟรีในฟรีเพิ่มมาอีกสิบรอบเป็นสิบห้ารอบนี่มันสวยงามมากเลยผมบอกเลยนะ โอ้โห ขอจ่ายเน้นๆอีกสักดอกหน่อยได้ไหม คูณสิบหกเหลือสามรอบเนี่ย ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆได้ไหม คูณสิบแปดนะฮะ สองรอบ โอ้โห คูณยี่สิบ คูณยี่สิบ รอบสุดท้ายต้องจ่าย ต้องจ่าย แล้วจ่ายมาเป็นพันครับผม สามร้อย โอเค โอเค แล้วก็จ่ายน้อย น้อยอยู่นะ น้อยอยู่นะลูกหลานเอ้ย โอเคครับผมมาพันหนึ่ง ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ย เราไม่ได้ค่า free game คืนด้วยนะ เมื่อกี้ free game เมื่อกี้ โอ้โห free game ไม่จ่ายจริงๆนะวันนี้นะ แต่แต่หมุนธรรมดาค่อนข้างที่จะไหลดีครับผม อย่างว่าแหละครับผม อ่า Lucky Neko ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อ free game เนี้ยมันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับ โอเคมาพันเก้าโอ้ สวยอยู่นะ โอเค เมื่อกี้ผมลืมดูว่ะ ไอ ไอ โอ้โห แล้วจ่ายแมวครับผม จ่ายแมวมาคูณแปดสวยงามนี่มีวายไหลต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค สวยงาม สวย สวยงาม อื้อหือ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปแหละครับผม หลายๆครั้งนะที่ผมบอกไป Lucky Neko เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะมาซื้อ free game เนี่ยมันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับผม เราต้องอาศัยปั่นให้มันเข้า free game เองนะ เพราะว่าในปั่นเนี่ยมันก็สามารถจ่าย big win ได้เลย เพราะว่ามันบอกมาจ่ายแมวแบบเนี้ย โอเค อือหือ ตอนนี้กำไรเรามาเต็ม เต็ม max แล้วนะ โอเค กำไรเน้นๆนะครับผมนะ กำไรเน้นๆมาดอกนี้สวยงามครับผม แปดร้อย โอ้โห แล้วพัดไหลต่อไหม ไม่ไหลต่อนะ แต่ big win ไปที่ แปดร้อยยี่สิบสอง บาท โอเค เอ้ย what the fuck สวยดิ อย่างเงี้ย โอ้โห free game เข้ารัวๆฮะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ เอ้า โอ้โห ของจริงว่ะ Lucky Neko ช่วงนี้ Lucky Neko ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องมากเลยนะ ผมสังเกตมาหลายวันแล้ว เล่นรอบไหนก็ได้รอบนั้น โอเค มาคูณสิบครับผม โอเค ไหลต่อฮะ ไหลต่อไหม จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็จบไปแล้วครับผม จบไปแล้วครับผม แต่ได้คูณสิบมาก็ถือว่าอุ่นใจแล้วนะ ขอแค่มันจ่ายแบบหนักๆอีกดอกนึง โอเค ไหลต่อเป็นสิบครับผม อื้อหือ สวย สวยดิ สวยดิ ไหลต่อเป็น J ฮะ ไหลไปแบบนี้ ขอไหลแบบนี้ อื้อหือ ถ้าในหมุนธรรมดาแล้วไหลแบบนี้มันก็ไม่สามารถได้แบบเยอะแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันไม่มีตัวคูณ อันนี้ตัวคูณสิบสองไปแล้วครับผม แล้วซูชิปลาดิบลูก อืม ปลาซูชิ ซูชิปลาดิบไม่ลวกนะ แถวแรก โอเค วันนี้ค่อนข้างที่จะลิ้นพันกันหน่อยนะ เพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับผมนะ กลับมาอีกแล้วผมกับโรคร้อนใน โอเคฮะ จ่ายมาเท่าเดิมครับผม สี่ร้อย สามร้อย โอ้โห ผมว่าเราเพ่นดีกว่านะ เราได้มาหมื่นหนึ่งแล้วว่า โอ้โห ของจริงนะเนี่ย กำไรมาเน้นๆครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะ มีคลิปใหม่ๆลงทุกวันเลยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ สวัสดีนะครับผม see you ทุกคน